วันนี้ก็นับว่าเป็นวันหนึ่งนะที่ หลวงพี่ข้าวโอ๊ตได้บวชมา ไม่กี่วัน 2-3 วันแล้วเนาะ เป็นพระก็มีเวลาว่าง นอกจากเราจะสวดมนต์ นอกจากจะไป ทำกิจส่วนตัวซักผ้า ถูกุฏิทำความสะอาด เวลาอื่นก็จะมีเวลาว่างเยอะ ถ้าเป็นญาติโยมก็ทำงานทั้งวันนะก็จะไม่ค่อยมีเวลาว่าง ยิ่งหลวงพี่ข้าวโอ๊ตเป็นเจ้าของร้าน กาแฟร้านอาหารก็ทำงานทั้งวัน อาจจะไม่คุ้นเวลามาเป็นพระแล้ว มันมีเวลาว่างเยอะนะเวลาว่างหรือไม่ว่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะ ถ้าเราทำให้ว่างมันก็จะว่างนะ ถ้าเราทำให้มันไม่ว่างมันก็จะไม่ว่างนะ ช่วงที่เรา นอกจากที่เราไปสวดมนต์ นอกจากที่เราอ่านหนังสือธรรมะ นอกจากที่เรา ทบทวนสิกขาบทศีลของพระในนวโกวาท หรือนอกจากที่เรา ได้ท่องบทสาธยายบทสวดมนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยะถาวริวหาปูราไม่ว่าจะเป็นสัพพีติโยวิวัชชันตุ หรือนอกจากนั้นเราก็หัดห่มจีวร เช้าบ้างบ่ายบ้างสายบ้างเย็นบ้าง เพราะเราไม่เคยคุ้นเคยกับยูนิฟอร์มที่เราห่ม ที่เราคลุมอยู่ตอนนี้ เป็นผ้าผืนใหญ่ๆ แล้วเอามาคลุมแล้วก็บิดไปบิดมา มันก็เป็นเรื่องยากที่มันจะทำให้มันอยู่กับบ่าของเรา ไม่ว่าจะเป็นห่มคลุมหรือว่าจะเป็นห่มเฉียงบ่าก็แล้วแต่นะ ตอนแรกก็อาจจะหงุดหงิดอาจจะ เซ็งๆหงุดหงิดอยู่เพราะว่ามันไม่คุ้นเคยนะ แต่ของทั้งหลายอย่างไม่ใช่เฉพาะเราห่มจีวรนะอย่างอื่นก็เหมือนกันนะ ถ้าเราเกิดความคุ้นเคย เกิดความเคยชิน มันก็จะทำได้นะ แต่ก่อนยังท่องนาคขานนาคไม่เป็นนะ หลวงพี่ข้าวโอ๊ตก็นั่งหัดท่องขาน ก็เจอผมก็เป็นเดือนหลายเดือนกว่าจะมาบวชนะ จนสามารถท่องขานนาคได้คล่องแคล่ว อันนั้นก็หนึ่งเรื่อง ไม่ได้เคยมาอยู่วัด ไม่ได้เคยมาเข้าวัดอยู่วัดเป็น กิจลักษณะแบบนี้ก็มาอยู่ได้ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง หรืออีกหลายๆเรื่องนะที่เราได้เคยประสบพบเจอมาที่เราไม่เคยทำ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะแต่ก่อนคงจะไม่เคยทำนะก่อนจะมาเปิดร้านอาหาร ก็ฝึกทำหัดทำทำน้ำส้มน้ำหวานน้ำผลไม้ปั่นบ้างอะไรบ้างก็ไม่แต่ก่อนก็ไม่เคยทำนะ ก็มาหัดมาฝึกทำมันก็ทำเป็น หลายสิ่งหลายอย่างก็ให้เราเทียบเคียงให้เรานึกถึงอย่างนี้ มันก็จะได้เกิดสติปัญญา ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราก็ไม่เคยทำไม่เคยหัดทำไม่เคยฝึกทำ แต่แม้ที่เราลงมือทำ ลองทำแล้วมันก็ทำได้นะ มันก็ไม่เกินวิสัยของเรานะ แสดงว่ามนุษย์นี่เป็นสัตว์ที่ฝึกได้ทำได้ พระพุทธองค์ก็เลยตรัสว่าทันโตเศโธมนุสเสสุนะในบรรดามนุษย์ทั้งหลายบุคคลที่ฝึกตนดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐที่สุดนะ เพราะในบรรดาสัตว์ทั้งหลายนะ สัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ ช้างม้าวัวควาย ก็ไม่มีสัตว์อันไหนที่จะประเสริฐเท่ากับมนุษย์นะ ในบรรดามนุษย์ทั้งหลาย ก็ไม่มีใครที่จะประเสริฐเท่ากับมนุษย์ที่ฝึกใจ ฝึกตนดีแล้ว ฝึกใจดีแล้ว มนุษย์ที่ฝึกใจดีแล้ว ฝึกตนดีแล้ว เป็นมนุษย์ที่ประเสริฐที่สุด ท่านก็เลยแต่งเป็นคำกรว่า เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยูงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะคิดถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์สุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเล่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะคิดผิดทำผิดจิตประวิงนำแต่สิ่งนำตัวขั้วอบาย เอาเถิดถ้าใครไม่อยากตายให้รีบยก ตนเองรีบขวนขวายให้ทำดีเสียได้ก่อนตัวตาย จึงสมหมายที่เกิดมาอย่าเฉยเอ่ย คำว่ามนุษย์นี่มาจากคำว่ามนะบวกอุสยะ มนะแปลว่าใจ อุสยะแปลว่าสูง แปลว่าหนา ผู้ที่มีใจสูงจึงเรียกว่ามนุษย์ พระนี่ก็มาจากคำว่าวละ มาจากคำว่าวละ หรือพระที่เราไปเรียกว่าพร พรก็คือมาจากคำว่าวละนี่แหละ มาจากคำว่าพระนี่แหละ แปลว่าประเสริฐ แต่จะประเสริฐได้ก็อยู่ที่การฝึกฝนอบรมมานะ ฝึกหัดพัฒนาตัวเอง แต่อย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างได้มาด้วยความเพียรพยายามนะ ต้องอาศัยความเพียรภาคเพียรพยายาม การภาวนาปฏิบัติที่หลวงพี่จะไปอยู่วัดถ้ำเป็ด เป็นระยะเวลา 20 วัน ไม่ว่าจะเป็นเดินจงกรมนั่งสมาธิมีสติอยู่กับตัวเองก็ดี เวลาที่เราว่างเราก็ให้เจริญสติพุทโธพุทโธ เวลาเดินบิณฑบาตก็ให้พุทโธพุทโธ เวลาเดินไปไหนก็ให้พุทโธพุทโธนะ ทำให้มันเป็นนิสัย แม้เวลาที่เรานอนก็ให้พุทโธพุทโธนะ ให้คำบริกรรมพุทโธมันติดอยู่ที่ปลายจมูกของเรา ให้เราเพ่งอยู่ตรงนั้น มันจะได้เป็นอุปนิสัยเอาไว้ มันจะได้ไม่มีเวลาว่าง เพราะเราเวลาว่างของเรา เราทำกำหนดสติคือพุทโธพุทโธนะ แต่ก่อนเราทำนั่นทำนี่ทำงาน มันก็เหมือนว่าเราไม่ได้มีทุกข์ เราไม่ได้เบื่ออะไร แต่พอเราอยู่อย่างนี้ไม่ได้ทำอะไร นั่งอยู่เฉยๆเดินไปเดินมามันก็รู้สึกเบื่อนะ ก็แสดงว่าความทุกข์ที่มันมีอยู่ในใจเรามันมีอยู่แล้ว แต่มันถูกกิจกรรมอื่นๆ ในการทำงานทำมาค้าขายหาเงินหาทองไปหาเพื่อน คุมเอาไว้ เขาเรียกว่าคุมความทุกข์นะ ถ้าเป็นท้องฟ้าก็มีเมฆมาคุมเอาไว้ มันก็เลยไม่เห็นท้องฟ้าอย่างชัดเจนนะ มีเมฆ มีฝ้ามาคุมเอาไว้ แต่ถ้ามันเปิดเมฆเปิดฟ้าวันไหนมันก็สว่างไสว ก็เห็นแสงพระอาทิตย์ฉันใดนะ ถ้ามันไม่มีกิจกรรมทำอะไรจริงๆ หรืออยู่สงบสงบนิ่งๆนะ เราจะเห็นว่าเรามีความทุกข์หลายๆอย่างที่มันแทรกขึ้นมาในใจของเรา ทำให้หงุดหงิดบ้าง อารมณ์เสียบ้าง ทำให้รู้สึกไม่ดีบ้าง นั่นก็เรียกว่าเป็นความทุกข์ ความทุกข์อันนี้แหละ ที่เราจะต้องทำงาน ที่เราต้องจัดการมัน ในขณะที่เราได้มาบวชนะ เราจะได้ใคร่ครวญตริตรองไตร่ตรองดู เอ๊ะ ความทุกข์อันนี้มันมาจากไหนวะ เป็นโยมนี่ไม่ค่อยได้คิดนะ ถ้าทำงานทำการอยู่ก็ไม่ได้คิดพวกนี้ แต่ว่าพอมาเป็นพระได้มาฝึกหัดปฏิบัติตัวเอง แล้วก็มานั่งใคร่ครวญ เอ๊ะ ความทุกข์อันนี้มันมาจากต้นเหตุมาจากอะไรวะ มาจากอันนั้นอันนี้ไหม แต่ให้จำให้ดีว่าความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนะ ไม่ว่าหลวงพี่จะพิจารณาจะคิดไปขนาดไหนก็แล้วแต่ ให้นึกถึงว่าความทุกข์มันมีอยู่3อย่างหลักๆ ตามที่พระพุทธองค์สอน มาจากความอยากได้อยากมีแล้วก็อยากเป็นนั่นทั้งหลาย อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ อยากมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วเมื่อได้เมื่อมีแล้วก็ให้มันความอยากได้อยากมี ให้มันอยู่กับเราตลอดเวลา นั่นเขาเรียกว่าความทุกข์ ความทุกข์จะเกิด3อย่างนะ อยากได้ก็เรียกว่ากามตัณหา อยากมีเรียกว่าภวตัณหา แล้วอยากให้สิ่งที่มีที่ได้มาให้คงสภาพเดิมก็เรียกว่าวิภวตัณหา มันก็เลยเกิดจากตัณหาอยู่3อย่างด้วยกันนะ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เวลาที่เราพิจารณาก็ให้นึกถึงเราเป็นหลัก นึกถึงตนเป็นหลักนะ ว่าเราผิดอะไร เราเข้าใจผิดว่าอะไรบ้าง ให้คิดไปอย่างนี้นะ พิจารณาไปอย่างนี้ มันจะได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง เพราะโลกนี้เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่มีใครเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ ไม่มีใครไปจัดระเบียบสังคมนี้ได้ เคยปราบยาเสพติดได้แต่ก่อนเราเคยได้ยินของสมัยหนึ่ง พอมาอีกสมัยหนึ่งก็เปลี่ยนไป เคยคอร์รัปชันก็เคยหายไปสมัยหนึ่ง อีกสมัยหนึ่งก็หายไป ก็ยังเหมือนเดิม อันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆ แต่หลายสิ่งหลายอย่างมันก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง อีกสมัยหนึ่งก็ทำไม่ได้ อีกสมัยหนึ่งก็ทำได้ มันก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะ ชั้นโลกเราก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ ถึงเราจะไปจัดระเบียบสังคมขนาดไหน กับลูกน้องคนงานพ่อโยมพ่อโยมแม่ครอบครัวของเรา ก็ได้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเองนะ มันจะได้ตลอดรอดฝั่งไม่ได้ เพราะโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้ ไม่งั้นพระพุทธองค์คงไม่บอกว่าโลกมันพองอยู่นะ โลกมันพองอยู่เป็นนิจ เราก็พอง ทุกคนก็พอง คนในโลกนี้พองหมดเลย ฉะนั้นเราจะไปทำอะไรมากไม่ได้ ก็แค่ทำได้บ้าง จัดระเบียบได้บ้าง บอกได้บ้าง สอนได้บ้าง แต่หลักๆคือเรามาสอนตน มาเข้าใจตน มาเห็นตน ความผิดก็หาจากตนนี่แหละ เราจะได้พบทางสว่างไสวในขณะที่เราได้มาบวชเป็นระยะเวลา 20 วัน ก็ขออนุโมทนาที่หลวงพี่ได้ตั้งใจมาบวชนะ เป็นระยะเวลาจนถึงวันที่ 6 เนาะ วันที่ 7 เราก็จะลาสิกขา แต่ถ้า 7 เมษาถ้าเกิดอยากจะบวชต่อก็กับครูบาที่2คนก็บอกผมก็แล้วกัน ก็จะได้บวชต่อไปอีก ก็อนุโมทนาด้วย แต่ถ้าต้องไปศึก ต้องไปทำงานทำการก็ไม่ว่ากัน